ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับช่องบานาน่าเป็ดน้อย วันนี้เราจะมาสุ่มชุดเป็ดกันนะครับ ผมมีอยู่ 5,300 UC นะครับ ตอนนี้ก็เปิดไปแล้วนะครับ เปิดไป 2 ครั้งแล้ว ได้ชิ้นส่วนคลาสสิกแล้วก็พรีเมียม ตรงนี้จะเป็นสุ่มนะครับ คือได้ของแน่นอน แต่ว่ารอบสุ่มจะเพิ่ม UC มา มีสองอันนะครับ มี 2 ชุด 2 เซต แต่ว่าผมเลือกเป็นชุดเป็ดนะครับผม ชุดเป็ด นี่สวยเลย สวยน่ารัก เหมือน DP ผมไม่ชอบนะครับ น่าจะไม่เอานะครับ ผมจะเอาที่เหลือนะครับ ยกเว้นปืน DP อย่างเดียวนะครับ โอเค เอาหมดนะครับ ยกเว้นปืน DP ครับผม แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ ไปที่นี่ครับ 90 ส่วนลด 40 ก็ได้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ตามระเบียบครับ ไปที่ 150 150 ไปเลย ก็ตามระเบียบพับเหมือนเดิมครับผม ไปที่ 240 ได้ล่มมานะครับ ตอนนี้เราเหลือ 4,900 UC จัดไปครับ เหมือนเดิม 360 UC โอ้โห ได้เป็นหมวกมานะครับ ได้เป็นหมวกมานะครับผม ก็ไปเริ่มใหม่นะครับ 540 UC ไปครับ โอ้ โอ้ ได้ปืนก่อน โอ้โห เฮ้ย GM โอ้ จบแล้ว GM โอ้ ต่อเลยนะครับ โอ้ ทำไมต้องได้ปืนก่อนด้วย เห็นคนอื่นเขาได้ชุดกันก่อน ก่อนได้ปืนอ่ะ โอ้ เจ็บ โอ้แล้วก็ชุดครั้งสุดท้ายโอ้ ผมว่าจะซื้อนกนะครับถ้าเงินเหลือคือแบบซื้อ <laughs> มันได้ปืน <laughs> โอ้ย จุกเลย เอาไงเดีย ชุด โอ้ได้นกเลย ไหนๆมันก็ไหนๆแล้วไปครับ ขอบพระคุณครับ โอ้ย เจ็บเลยนะครับ ผมกะว่าจะไม่เอาปืน DP โอ้ เซ็งเลย เซ็งเลยเซ็งเลย เซ็งเลย ก็โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับการสุ่มชุดเป็ด ทั้งหมดนะครับทั้งหมดนี้ก็ประมาณ 4,140 UC นะครับ ก็ส่วนลด100ก็ประมาณ 4,040 UC ครับผม ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอพระคุณขออภัยเอา ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับก็ขอพระคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ไปแล้วครับบาย